ติดตั้งรายการรางแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน การแตะสองครั้งค้างไว้เพื่อกดยาว
สวัสดีครับวันนี้ผมผมก็จะมา คุยกับ assistant ผ่านหูฟังนะฮะ หลังจากตอนที่แล้วนะฮะคุยกับอะไรเอ่ยตอนนี้ก็จะมาคุยกับมุกตลกนะฮะหรือเล่นมุกตลกนั่นเองนะฮะ มุกตลก
หวังว่าคุณจะชอบมุกตลกนะคะ ไรกินไม่ได้แล้ว ขนมเปียก
เอาอีก
หมูอะไรตัวสูง หมูสามชั้นค่ะ
เอาอีก
ทำไมไปตลาดแล้วต้องรีบเรียกรถพยาบาลคะ เพราะเจอชาชักค่ะ
เอาอีก
อาชีพอะไรที่ยึดถือสุภาษิตที่ว่า หลายหัวดีกว่าหัวเดียว อาชีพช่างตัดผมค่ะ
เอาอีก
รองเท้าอะไรทำให้คนสะดุ้ง รองเท้าแตะค่ะ
เอาอีก
ขนมชอบใครอยู่ ขนมชอบซาลาเปา เพราะขนมจีบซาลาเปาอยู่ค่ะ
เอาอีก
ผลไม้อะไรที่ชอบแซวเพื่อน มะนาว เพราะมะม่วงหาวมะนาวโห่
เอาอีก
กบอะไรหาไม่เจอคะ กบดานค่ะ
เอาอีก
ภาวะโลกร้อนฉันรู้ แต่โลกของเราจะรู้ไหมว่า ฉันก็ร้อนนะคะ
เอาอีก
เขตที่มีความธรรมชาติมากที่สุดในกรุงเทพมหานคร คือ เขตคันนายาว
เอาอีก
เพราะอะไรผู้โชคดีที่ถูกลอตเตอรี่ถึงไม่กล้าออกจากบ้าน เพราะแบงค์พันค่ะ
ก็มีประมาณนี้นะฮะ <laughs> ตอนที่สองครับ คุยกับ assistant ตอนมุกตลกนะฮะ อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ปิดหน้า